จากเมื่อสักครู่โอ้โหศึกมวยรอบนะครับ
ใช่ค่ะ
คือมวยรอบเงินไชโยนี่ต้องบอกว่ามันมากๆคุณผู้ชม
ใช
แล้วก็ผลในแต่ละคู่เนี่ยบางท่านอาจจะพลาดไปในแต่ละช่วงนะครับมีบางคู่คุณผู้ชมครับแม่สับศอกกันหน้าแตกเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปติดตามผลมวยรอบไชโยรอบนี้นะคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นรอบรองนะครับคือมีคู่ไหนอะไรยังไงกันบ้างไปติดตามบรรยากาศสดๆกับคุณภาณุพงศ์สุรภาพกันเลยนะครับจากเดอะเธียเตอร์รัชดาภิเษกครับ
่ ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีผู้ประกาศทั้งสองท่านรวมถึงคุณผู้ชมนะครับต้องบอกเลยว่านะครับว่าผ่านไปอย่างสุดมันครับกับมวยรอบเงินไชโยนะครับสินเชื่อทะเบียนจำนำรถนะครับโดยวันนี้ครับเป็นรอบที่ 5 แล้วนะครับที่หลังจากนี้ครับจะคัดผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเพื่อชิงเงินรางวัลร่วม1ล้านบาทนะครับบอกเลยว่าหากคุณผู้ชมได้ดูถ่ายทอดสดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับบอกเลยว่าสุดมันจริงๆครับแตกเป็นแตกเลือดเป็นเลือดนะครับออกลีลาอาวุธแม่ไม้มวยไทยกันอย่างเต็มที่เลยนะครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูภาพความมันรวมถึงผลการแข่งขันในมวยซูเปอร์แชมป์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมากันก่อนครับ สำหรับศึกมวยเงินไชโยคู่แรกนะครับเป็นการชกมวยของนักมวยไทยครับเพชรน้ำงามในพลภูตะลึงคาเฟ่นะครับพบกับโบบิยอนนะครับรอยยอฟนะครับจากอุซเบกิสถานครับเริ่มยกแรกครับทั้งคู่ดูเป็นฝ่ายดูเชิงสลับออกมาใส่กันและเตะใส่กันเป็นไปอย่างสูสีครับ เริ่มมาในยกที่ 2 ไม่ถึง 1 นาทีครับเพชรน้ำงามนะครับวางแข้งซ้ายใส่ลำตัวคู่แข่งนักชกจากอุซเบกิสถานนะครับจนลุกไม่ไหวก่อนชนะน็อกไปได้ครับ ส่วนอีกคู่ครับยอดแสงชัยเสี่ยดำหมูปราราชดำเนินนะครับพบบัสเตียนอันกุโลจากชิลีครับเริ่มยกแรกนะครับยอดแสงชัยเป็นฝ่ายวางแข้งสลับศอกใส่อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคู่แข่งเนี่ยคู่ต่อสู้ก็พยายามแลกหมัดใส่เช่นกันนะครับ เริ่มยกที่2ครับยอดแสงชัยเป็นฝ่ายออกอาวุธได้จัดแจ้งมากกว่าก่อนสับศอกใส่จนเซบาสเตียนอันกุโลนะครับหน้าผากแตกกรรมการต้องเรียกแพทย์สนามมาดูอาการ เริ่มมาในยกที่3ครับบัสเตียนอันกุโลเป็นฝ่ายเดินเข้าใส่เพื่อเรียกคะแนนคืนครับแต่สุดท้ายครับถูกยอดแสนชัยออกอาวุธตอบโต้กลับเป็นระยะระยะนะครับหมดยก3กรรมการยกมือให้ยอดแสงชัยชนะคะแนนไปได้ครับ ทำให้คู่ชิงชนะเลิศนะครับเป็นการพบกันระหว่าง2นักมวยชาวไทยครับยอดแสงชัยพบกับเพชรน้ำงามนะครับเริ่มยกแรกทั้งคู่เป็นฝ่ายสลับออกอาวุธบอกเลยว่าเป็นไปอย่างสูสีครับ ต่อมาในยกที่2ครับทั้งคู่แลกมาใส่กันพร้อมกับสลับแทงเข่ากันอย่างดุเดือดจนสุดท้ายต้องมาตัดสินในยกสุดท้ายยกที่3ครับทั้งคู่สลับวางแข้งและแทงเข่าใส่กันอย่างดุเดือดสมกับเป็นมวยคู่ชิงชนะเลิศในรอบนี้จริงๆครับหมดยกครับกรรมการยกมือให้เพชรน้ำงามเอาชนะคะแนนเป็นยอดแสงชัยไปได้ครับ ขณะที่ผลการแข่งขันมวยซูเปอร์แชมป์อีก4คู่ในวันนี้ครับรถถังเมืองนนท์ขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมนะครับเอาชนะคะแนนนักชกสาวจากสกอตแลนด์ไปได้ ส่วนมวยหญิงอีกคู่นะครับเพชรสายฝนนะครับแพ้น็อกนักชกจากประเทศสเปนในยกที่2ครับ ขณะที่นักมวยชายครับฉลองศึกอีเกิลมวยไทยครับเอาชนะคะแนนซอซอตานะครับนักชกจากเมียนมาไปได้เพียงยกแรกเท่านั้นครับและคู่สุดท้ายครับพันลิตนะครับลูกเจ้าแม่สายวารีนะครับเอาชนะน็อกนักชกจากประเทศอิหร่านไปได้ครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าแฟนมวยนะครับหลังจากนี้ครับติดตามมวยซุปเปอร์แชมป์ได้ในทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับหากคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดความมันความเร้าใจที่จะเกิดขึ้นนะครับเปิดช่อง8กดหมายเลข27รอไว้เลยครับ
นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะก็ต้องบอกว่า
ครับขอบคุณภาณุพงศ์นะฮะ
ค่ะ
ครับ
นะ อยากจะไปดูที่สนามอะนะสนามมวยแบบนี้ถ้าไปดูของจริงเนี่ยน่าจะมันนะคะ
โอ้โหเลือดเป็นเลือดสับเป็นสับกันนะ
<laughs>
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม